50
ถุงละ 50
สาวบุญบ่นี่
โดย ดี
เบิ่งตลอดนะ
โอ้ โดย ขอบใจ
เบิ่งในลูกคืออ้วนเนาะ
ฮะ
เบิ่งตัวจริงก็คือว่า
โอ้
แม่เบิด
เขามีเบิดบ่
แม่เบิดเลย เอาเว้ย คือตัวเทิกแท้นี่
พุ่นน่ะ มันเสียหญ้านะ
นั่ง นั่ง นั่ง
ระวังอายุ
โอ้ เราเอาหญ้าให้เรา
หญ้าก็เกี่ยว
มื้อนี้พาผู้เฒ่าเพิ่นเลาะตลาดมื้อนี้ <laughs> เลาะเบิ่งตลาดก่อน นอนเนาะ ว่ามีเงินเดือน 2,000 อ่อนได้ยังอ่อนนี่ อย่าแต่ทงส่งไว้นี่ ป้าๆ ไปเลาะเบิ่งก่อน
รถสูง
รถสูง
ไป ลงเนี่ย
พอน้องพิงว่ามื้อนี้พาเพิ่นได้เพิ่นเลาะก่อนมื้อนี้
ใช่จูมา จะได้เก็บลุยลงนี่
ต้องจะแค่ตึม
ไป
ป้าป้า
เที่ยว
ไปลงถิ่มแม่กันเท่าเล่าแพงเนี่ยเนาะ เล่นน่ะเฮ็ดพี่น่ะ ป้าข่าวทั้งช่วยพี่ก่อน ลุงบ่เลาะบ่ ป้าเห็นงูกเดืองหลายแท้ น่ะ วายเพิ่นกะ มาเท่าไหร่วายนี่ โน้ตถาม เอามาถามไว้ตู้เอ้ย โอ้ ทงมานี่ได้สาวเท่าไหร่นี่ โดย ของไม่ดี มีนั่นให้
มียาหัวนี่
งานชื่อเราเลยติ ยาหัวมาใส่
มาใส่
มาใส่
กินแล้วหัวบ่
เออ ดีบ่
กินแล้วหัวเต้นหัวต้นให้เนาะ
50
ถุงละ 50
สาวบุญบ่นี่
โดย ดี
เบิ่งตลอดนะ
โอ้ โดย ขอบใจ
เบิ่งในลูกคืออ้วนเนาะ
ฮะ
เบิ่งตัวจริงก็คือว่า
โอ้
เป็นน้ำกล้องนะทำไมนะ
อ้วนแล้วเบิ่งคืออ้วน
แล้วเนาะ
แล้วก็เบิ่งว่า เออ บัดเจ้าเว้าก็เบิ่งคือบุญ
ไปก็จำได้แต่เสียง เสียงห่าวๆ เลย เสียงมาก่อน เสียงมาก่อน แหนมแล้วก็ไปแต่แพงแท้
อันนี้ยาปวด อันนี้นี่เป็นมึนเป็นชา
เขาฉีดตามแข้งอะไรเนาะ
ฉีดน้ำแข็งน้ำชาเป็นมึนเป็นชา
ไอ้นั่นหนึ่งเนาะจะซื้อมาตอน
บ่คอยว่าเห็นหมอนั่นพอหมอแล้วเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตคอยจะให้กินยาตัวนี้ดี เราสิเป็นรอยเป็นจางอ่ะเป็นแบบอัมพฤกษ์อัมพาตกินตัวนี้ดี
ยัง
เป็นยา
ในมากระทันบ่นะ
แบบมันสิเป็นคือยา
คือไผก็
คืออันทันหมอนี่ทันหมอว่าเขาลงของคุณเล่าอันบาบอสท่ารถมอเตอร์ไซค์ลุง
โอ้ อันจะโบ้แล้วเบิ่งดอก โดย
พอคอยเบิ่งในคลิปมันว่าโอ้ยเราสิเป็นหมอโอ้ยจะให้เรากินนี้
แบบนี้บ่
แบบนี้
โอ้
เราเป็นรอยอัมพฤกษ์อัมพาต
โดย
จังว่าแบบไม่อ่านแต่ก็จังว่ามันจังเนาะ
แบบ
เฮาบ่กล้าเสี่ยงนะว่าตรงนี้
แม่นแต่ว่าเฮา
เดี๋ยวเป็นหยังมาเพิ่นสิตี้เฮาไปคู่เฮาซื้อ
แม่น
ไปไปน้ำป้าก่อน เพราะว่าเฮาสิซื้อซุมสี่ซุมห้าไปให้คนกินแต่เฮาบ่กล้าซื้อ
แม่นเนาะ
นอกจากเพิ่นสมัครใจซื้อกินเองเพิ่นนะ น้องงัวเด้มันแข้งเจ้าว่าตรงนี้ มันแข้งน่ะ เอาวะ ลองก่อนวะ เออได้อยู่หมักต้องมียังนั่นเต็มตู้ แต่ง
เฮ็ดปวกกันยังมีเนาะ
เออถ้าเก่า
อืม
ว่าวันตอมก็มาตอม
โดย ตัวต้มอ๋อไข่เป็ดได้เนาะ เนาะ กินทุเรียนแห้งดิ
กินทุเรียนหอมตรวจๆมาไกลเลยเนาะ
แปลว่าเฮ็ดให้ใจฝืดเลยโคกใหญ่มาได้กินฮอดไม่อ้วนได้เห็นโคกใหญ่นี่เอาตรงนี้ นี่นี่คุณโคกตำหงแล้วนะ
อันนี้ก็เรื่องแต่นวลเนาะ
ไปรอองค์ก่อนหานะ แมงทอด แมงทอดแมงทอด คือบ่มีแนวเฮาอยากเนาะ
ถุงเท่าไหร่ก็
95 มันก็แถมมันแง่งเลยบอก
อาจจะได้แยงนี่ไง
เฮาบ่ได้อยากได้หรอกแย่งอะเฮ็ดที่ใดมันสิบ่ออกหันนะ แม่น
มันตายเถอะเนาะ
เออ
เพราะว่าญาติมันตายเท่านั้นแหละ
มีแต่แย่งน่ะน้ำเฮือนน่ะเต็มอยู่ชื่อเมื่อใดก็
เอาไปก็คือว่าเลยเนาะ
แม่นเอาไปก็บ่ได้นั่น
เท่าไหร่นางงัว
350,000เนาะ
อ๋อ350,000
อืม
ยืนเฉยอยู่ได้นี่ <laughs> นี่เจ้าคนสีห้า
เออ
เป็นละงูได้บ่ เอาบ่ สามจานแสนก็ได้ สามอันแสน
มันเป็นหยังก็บวกได้แต่เท่าไหร่
อันนี้ 100,000 ของข้อยของเพื่อน เจ้าเอาก็สิรุดให้อยู่หาบวกนะ
อันนี้แค่นี้แหละมันบวกกิน
แม่น พอละหั่นกะ
หอมแฮงเลย
โอ้ แบบนี้ทรงสิเผ็ดอยู่ดอกเว้ยเนาะ
ว่าแซ่จนแบบเขาฮอดอันนั้น
เลยค่ะ อันนึง
เรื่องของหาไป 5,000 ก็เด้อ
5,000 นี่ 5,000
แถมเลยนะ
มีเป็น 5,000
ได้เด้อ
เอาว่าแมงทอด
เพิ่นมีแต่ผู้กินแมงทอดบ่ได้มา ผู้มาแล้วก็มีแต่กินมัน มัน
ไปขึ้นรถถ่าได้แล้ว แม่เรามาซื้อปะ เอาป้าเลาะ เขาไปอยู่รถถ่า แพงมาขวดกินไร ขวดภาพเที่ยงนั่นนี่ ไป ไป บาทนี่ เออ เลาะตลาดแล้ว เห็ดก็น้อยหนึ่ง ถุงน้อยๆ เนาะ 150,000 เป็นละโงกนะ
ขึ้นแล้วบ่
ขึ้นแล้ว ป่ะ บาทนี่ ไปต่อ นี่เป็นมื้อพักผ่อน พาผู้เฒ่าไปเที่ยวบัดนี้
พาผู้เฒ่าไปเที่ยว
พาผู้เฒ่าเอาโรคไปถิ่ม
<laughs> เอาโรคพยาธิ เอาพยาธิโรคาไปถิ่มบัดนี้
พยาธิไปถิ่มทางทิ้งนั่นน่ะ
ก็ต้องเอาเมือนำเด้อบัดเมือ
เอาเมือบัดถิ่มไว้ทางเนาะ ถิ่มไว้รถแล้วมันนี่
ต้องปะมันเมือนำ เออ ปะ ไปเอา เนี่ยเขาว่าในคือพี่เลย
เอ้า
เขาในซ้ำ
นี่มันเป็นตู้นะ
ตุ้ยเข้าผ่านเนี่ย แต่แซ่บแท้นี่ก็ฮักอยู่นี่เด้อจักนี่ เนี่ย เราว่าแกงหน่อไม้เราว่า
โอ้ หน่อไม้
น่ะ โอ้ มื้อนี้หน่อไม้เราคักแท้นี่ โอ้ย
หน่อไม้บงหวาน
อันไว้ป้าเอามันไม้กะเพราให้ตู้อันไหน
เอาพูดนะครับมาเลย
มาลูก ลงมาลูก ลุง ลุง ไป
เอาลูกมา
ลงมาลูก ลงมา อ่ะ ป้าป้า
เราฮักใหม่ๆ เลยนี่เนาะ
อยู่นะ รับสิทธิ์ครับ โดย พาป้ามาดิดนำลุงใหญ่ ได้มาแต่เบิดมื้อมื้อนี้
เออ
ชวนแต่หน่อไม้เราได้มื้อนี้ป้า หน่อไม้ยังนี่ป้าเอิ้นหน่อไม้บงบ่
หน่อไม้บงหวาน
หน่อไม้บงบานในยอดลายเนาะ ป้าพังพี่ ป้าป้า ลงได้บ่ยาย กระตาไปในพุ้น จะหิ้วลงมาบ่ เด้อ เหยียบมันพิษหันลงแฮงแน่ โอเค อ่ะ ตามีหยังในคือนักแท้
ห่อข้าว
ห่อข้าวห่อน้ำ มาลงมาแน่งมาก ได้ห้องน้ำพุ้น เดี๋ยวไปไว้กับก้นรถแล้วบ่ลืมนะ
ย่างไปเลย
มาพี้ลูก มาพี้ โอ้ ม่วงใหญ่ลุงเราตอนนั้นน่ะปิดเบิดแล้ว
เบิดแล้วฮะ
โอ้ เฮาโหลดอะไร ไปลักม่วงลุงก่อนนะโห <laughs> บ่มี มีเหลือหน่วยเดียว
พากันลูบเบิ่งซื่อๆ ว่าซั่น
ดูทีมงาน
มีนะหุ่น
ไป ขึ้นมาเทิงเถียงแล้ว มาหาเฮ็ดกินกับป้า ให้ถ้วยเรากับป้าบ่ ถ้วยนมสดนี่ เออ อยู่เทิงพุ้นบ่ แต่ซื้อแมงแคงมาคั่ว 95,000 มื้อนั้นนะซื้อนำเขาเจ้า 300 โต 300,000 ซื้อนำไอ้นัทนะ ไอ้นัทกับผัวสถา จิถอกลาบก่อน ถ้วยนมสดอยู่เด้เนาะ นมสด แม่นน้อยเค็มๆ บ่ <laughs> เห็นแต่เกลือ แป้งนัวบ่เห็น เห็นบ่แป้งนัว เออ พี่บ่ แต่ดุงวันอยู่ ป้าขั่วแมงแคงแล้วก็สิตับซี้นก่อน เรียบร้อยบัดนี้ เปิดผ้ามาบัดนี้ เรียบร้อย เหลือแต่บ่วงนะป้า โอ้ย แมงแคง ดีนางอ่อน กินคิดฮอด อย่าแต่ลงคันไหลแล้วนะเฮานะ
เอาไป เอาไปเทื่อละอัน
<laughs> ไป เอาสิลงถ่าฮับเด้อ
เออ
เจ้าอันย่อให้เฮา เอาไป
เบิ่งเด้อ
ไป ไปย่อคอเข่าลงผมอยู่ไว้นะ
กระโดดลงบันไดหั่นนะ
ทำไมสั้นเลยดิ
ฮึบฮึบฮึบ
กระตุกหน่อยพอยังเนาะ เด้อเด้อเด้อกระตุกเขามาเด้อ
ไปเอาพักเขาตั้งกลางแล้ว
เอาเฮ็ดเป็นสองผ้าเอา
อีหล่ะอีหล่ะ
นี่ชุบ
เออก็คักคักคักผู้ใดเพิ่นห้ามกินเสี้ยนงัวเสี้ยนหยังกับข้าวกินเด้อเออห้ามน้ำตกอะนะอ๋องัวเรางัวพันธุ์ได้นี่เนาะคักแท้อันนี้
งัวพันเนาะ
แม่น
ตัวเทิกเพิ่นว่าบ่มีตัวแม่บ่
เด้ตัวแม่นี่เนาะเออมันยังบ่พันแท้
ตัวหีวัดบ่มี
แม่นบ่เออ
จานเด้
จานมาเลยเด้อ
เออแม่นได้เบิ่งน่ะเนาะงัวแบบที่
ปล่อยมันเขากินหญ้าใช่บ่
เฮาเราเลี้ยงเราอันปลูกหญ้าอันนี้
มันใหญ่ก่อน
นุ่งปลูกหญ้าอันนั้นเด้ปลูกหญ้าหยังหญ้าเกี่ยวน่ะ
แม่เพิ่น
เขามีเบิดบ่
แม่เบิดเลยเอ้าเฮ้ยคือตัวเทิกแท้นี่
โอ้ยมีมุ้ยบ่บ่
คุณน่ะมันเสียหญ้านะ
นั่งนั่งนั่ง
โอ้เราเอาหญ้าให้เรา
หญ้าก็เกี่ยวใช่หญ้า
แห้งแน่เบิ่งเนาะ
โอ้ยังบ่อันเต็มนั่นปานใดนี่
นี่ของเจ้าปะ
แม่นแม่นแม่น
แม่เขาเด้อบอกมาค่ะมา
กินข้าวบัดนี้
ไปกินข้าวกินน้ำก่อนนั่งบ่ได้ ยืนเอาละ
แกงไม้
แกงหน่อไม้สีมือลุงใหญ่บ่แกงให้ปวกน่ะมือลุงวัน
ดองฝีมือ
มามาตะลอง
กินไหมกินยาดินี่ชุดเจ้าก็มา
ไม่เป็นยังมันพิษ
ตอนนี้มากินทางใหม่บ่
เอาลุงบ่กินน้ำตะคนบ่นี่
กินยาดินี่เฮ้ยน้ำเด้อ
อ๋อแซ่บแซ่บมานี่แซ่บหิวข้าวบ่ได้พูดบ่ได้กินข้าวเช้าก็มี
เอาจกเอามาบ่ได้กิน
อ่อนหิวข้าวจักอ่อนบ่หนาหย่อครับ
กินน้ำแข็ง
มาเอาปัดหัดภาพมาวันนี้อันนี้อันดาห้องสีสีขาวหน่อยได้เนาะสีขาวอันเฮาส่วนโตน้ำเฮือน
22,000
อิ่มบานนี้คือบ่อยากบานนี้
ลุงวันว่าบ่มี
มาบางสองสาม
นี่ค่ะเขาไปตลาดหิวข้าวหาแน่แซ่บๆบ่มี
เด้ ได้จังหวะน่ะ
บ่ คันใหม่
เออ คันใหม่มาหากันมาบ่
มาสองมื้อสามมื้อ
ผมวานมันเว้าอยู่ มันว่าคือบ่ให้ประตูใหญ่เลยเบิ่ง
เออ หากะมานี่ก็ชอบ
อ้าว ขอบใจ
ปีสูงเด้
แกงหน่อไม้แซ่บอยู่เด้ ย่าๆ แล้วบ่แกงหน่อไม้ อันนี้เอา
แม่นแล้ว ตัวนี้บ่แม่น 23 22 23 บ่ตัวนี้
แซ่บอยู่ แกงหน่อไม้ลงแกง
ตัว 23 เนาะ
แต่ว่าคันคนตัวเองเอากะสิ
แกงเห็ดอันลุงวัน ลุงกลาง
เราบ่ใส่น้ำตาลนะเฮ้ย
บ่ เราบ่ได้มัก
ส่วนก็เอา คันเป็นคนตัวเองเอาซ้ำทึน มันมาสองคัน
เออ ออกไปทางหัวคนเด้อ จังออกทาง
เออ คันคนตัวเองน่ะบ่ได้กำไรยา
ใส่กระเป๋า
ได้กำไรคันนั้นเด้
เออ ยาคือเบาแท้จ้ะ
เอาออกเลย
บ่ฮักยา
เว้าว่าคือเบาแท้แล้วออกเลยเนาะ
เบาอะ เบาแล้วพยาธิออกแล้ว
พยาธิออกแล้ว เอาพาเลาะบนมือมื้อนี้ เอาว่าพาผู้เฒ่าเที่ยวก่อนมื้อนี้
ยายแม่นว่าแม่น
น้ำออกทางแล้ว
ออกทางฝากพุ่นเพราะยากแล้ว
ข่อยจ่อย
จ่อยแล้ว ได้ยินบ่สีว่าจ่อยได้กะ จังว่ามาเว้ยเบิ่ง
60 กิโล
กินบ่หมากแน่มา เอ๊ะ มาป้าสิปอกให้มาละมา ป้าปอกกินมา ไม่มาป้าปอกมา ปลูกเลย หญ้าปลูกแล้ว เพิ่นบ่ได้ปลูกอัน อิ่มแล้วบัดนี้ อิ่มบ่ย่า อิ่มแล้ว อยู่ค่ำก็อยู่ได้บ่บัดนี้ อยู่ค่ำ
ท่านแล้วแล้ว ไข่ติบเข่าเนี่ย เฮาว่า โอ้ พักผ่อน ท่านหมอเพิ่น
ไผน่ะ เนี่ย มันมักแล้วปลูกนี่ได้หลาย
เข่าได้
ตอนใด
เอาพวกมันนี่
อยู่วัง
อยู่หม่องอันน่ะ เอาข้างใหม่เห็นบ่
เราบ่ได้กินข้าวเช้า
เออ
เขามากินเฮ้ยเรา
ท่านหมอก็สั่งที่
อ้าว นี่ งามไปดี อ่ะ มีเงินสิเลี้ยงอันหาซื้องัวได้เมือเลี้ยง
งัวพันธุ์นะ
งัวพันธุ์
กินง่ายครับ มันกินเบิดเลยน่ะ
คนนี้หน่อไม้อะ ข่อยอยากได้หน่อไม้นี่เมือปลูกนะ
ข่อยสิเอามันน่ะ ข่อยก้น อ๋อ แล้วให้เอาเมืออยู่นะ เป่าอยู่น่ะ ข่อยหาอยู่เดี๋ยวนี้
ฮะ
นี่ๆๆ
มันคือหมดหลายแท้ ฮะ
น้องบีเอ็มบอกว่าอยากกินหน่อไม้ เอาเมือต้มกิน เมือน้ำเมือหมู
ติดบ่เนาะ
เนี่ยตอนนี้ผม
เดี๋ยวเลย
หน่อไม้บงลายนี่ แกงแซ่บเด้
แซ่บบ่
แซ่บ หมอนบ่อยู่รถ ก้นรถน่ะ
หน่อไม้บ่ หน่อไม้บ่
แม่หน่อไม้ลูก เอาไว้ ไว้ลุงเด้อ เออ ไว้ลุงเด้อ ไว้ลุง
ใบปู เอาใบปู
ต้นสั้นนี่แหละ เอาเสียมมาขุดเอาต้นสั้นนี่
โอ้ย มันบ่ มัน
ติดน่ะ น่ะ มันแม่น ติดได้เนี่ย มันแน่นน่ะ อันนี้ได้ติด
โพด มันแน่นโพด
เออ
กินกับน้ำ กินกับ
ดี สบู่กับบ่ต้องมีมื้อนี้ ให้พาป้าพาย่ามาเรียกแล้วก็มาดินน้ำลุงใหญ่ลุงวันเลย FC ถามว่าเจ้ากับพ่อสาวรัดหันอ้ายกับน้องแท้ๆบ่เพิ่นนะ
ข่อยนี่แหละยันเราออกมา
ยันออกมาบ่ เออ พ่อเดียวแม่เดียว
แม่น
เนาะ พ่อเดียวแม่เดียวเบิดเลย
นี่เด้กับอ้ายผู้นั่นก็ลุงนี่แล้วก็ลุงวันนี้
อ๋อ
ลุงนี่แล้วก็ลุงพ่อน้องรัดนั่นเลย ลุงผู้ใหญ่นี่
เดี๋ยวเฮาเอิ้นลุงใหญ่นี่เนาะ
แม่น ผู้ลุงใหญ่ลุงใหญ่น่ะ
โดย
แน่นเนาะ
แน่นได้มันหักหลาย
เราให้หาซ้ำอายุน่ะ เจ้าเสียบ่
เอายัง
หน่อมันน่ะ
บ่ ต้มกระเพาะยังขึ้นไว้อยู่ เมื่อว่าต้มบัดบ่
ปลุบรูอยู่น่ะ
สมมุติกินนะบัดคืออันนั้น คืออยาก
ครับ ต้มแล้วก็ไปแต่กินเนาะ
แค่แต่บ่ต้ม หาสิบ่ น้ำเพื่อนนี่ยังอยู่ต้มไว้นะ น้องแม่ไพวานแม่ช่างเอาให้เด้
แม่นๆ
เอาเมื่อให้ป้า เอาลงให้ป้าพร้อมวานนี่กะ หาเห็ดเผาะพุ่นนะพ่อ เออ สิมีช่ำเห็ดเผาะอยู่เด้อเนาะ แม่นบ่เห็ดเผาะขาวๆนะ
มันสิมีง่ายปานนี้บ่
หึ
เหยียบหญ้าเนาะได้นี่เนาะ
อ๋อ นี่ได้ก้อนแห่บ่นี่นะ
แห่ได้
เดี๋ยวว่าเห็ดเผาะนะ
ตัว
บ่ได้ตัวได้ขาวๆเนาะ คิดว่าเห็ดเผาะ
เออ ไปบ่เฮาบัดนี้
หืม
ใช้ทางเพิ่น
ถามผู้เฒ่าเพิ่นได้ยังว่าเพิ่นคุยกัน คิดฮอดคิดถึง หล่นๆมาพ้อกันเด้อกับน้อง อ้ายน้องพ้อกัน บ่คือเฮาได้มาแวะเรื่อย ฮะ แม่ตู้ <laughs> แม่ตู้นะ
ฮ้องได้ไหมลูก คำว่าเจ้าอยากเมือบ่ อยากเมือบ่ ฮ้องแม่ตู้ได้ไหม อยากเมือกะ
แม่ตู้ เมือปะ
<laughs>
ขับไปได้ยาย ขึ้นไปได้ยาย ขึ้นไปได้ยาย ขึ้นไปได้
มีสามตัวนะบ่ งัวพันธุ์นะ
แม่น งัวพันธุ์น่ะมีสามตัว
แต่งัวลาดนะมีเท่าไหร่ก็ 30 บ่
ประมาณ 30 30 ปลาย
เรายังให้ป้ามาเลี้ยงอยู่ โอ้ย เราบ่มีหม่องเลี้ยง แล้วเฮ็ด เราเฮ็ดเป็นล็อกเป็นล็อกไว้เนาะ แต่
อันนี้เราปลูกเนี่ย ตัวนี้ไปพุ่นนิดบ่
เอาเข้าไปกินล็อกหนึ่ง
เราปลูกแค่สองล็อกนี่มันบ่พอ
มันบ่พอ
กิน
หนาให้หนาหน้าบัดนี้ ทำนุมันก็เลี้ยงงัว เจ้าสูตรลุงนี่แหละ เพื่ออนาคตสิได้
เราเฮ็ดเป็นบ่เป็นล็อกเป็นล็อกไว้
เป็นล็อกไว้
ไปได้ตัวนี้เลยมันบ่ออก
ถึกรถเด้อ
แม่นซัก
จะต้องเอาหาขวน เอาขวนลุงเด้ มันในหมดดินกระลายซัก
ยายบ่อยู่
ได้ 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 มึงได้เอาออกก่อนได้หมดนะ มันกบก้นป่าพอแห้งนะ เอาขึ้น
ก้นนี่เนาะ
ก้นได้แต่ว่ายังคาเอ็นอยู่ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องเลย ทั้งสาวบุญกับบ่าวทองมีพาป้าและย่าเนาะ แม่พร้อมมาเอา มาเวียก แล้วก็ได้มาแวะดิดนำลุงใหญ่ ไผเก่งนำนี่ สบายดีป้าลุงดู ไผเก่ง
สบายดี
เอ็มได้ลูก เอ็มเด้ เอ็มเก่งบ่ เอ็มบ่เก่งบ่ซื้อขนมให้ได้ สบายดีป้าลุงก่อน
อันนี้มันต้อง
เด้อ สบายดีป้าลุง โดย โอเค คลิปนี้ก็สิได้ขอจบคลิปไปก่อนเด้อ ป้าสบายดีพ่อ
โดย สบาย
โดย ปล่อยให้ทั้งผู้เฒ่าเพิ่นคุยกันให้พี่น้องเลยเนาะ ไป คลิปนี้ไปเด้อ พบพ้อกันคลิปหน้า สบายดี